ครับ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช้านี้เช่นเคยนะครับทางช่องของ Facebook Live ของ myzegrain นะครับวันนี้เข้ารายการช้า ไปค่อนข้างเยอะเกือบ10 นาทีเพราะว่าทำงานอยู่นะ ยังไม่เสร็จงาน เดี๋ยวก็ต้องไปข้างนอกอีกด้วย วันนี้พูดหัวข้อที่น่าสนใจ พูดหลายครั้งแล้วนะครับพูดหลายครั้งแล้วแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ พูดเมื่อไหร่คนก็ฟังเยอะเมื่อนั้นนะครับก็คือเรื่องของน้ำตาลสะสม วันนี้จะพูดเรื่องของน้ำตาลสะสมเกี่ยวข้องกับเซลล์เม็ดเลือดแดง หลายคน ไม่เข้าใจนะครับเอ๊ะทำไมน้ำตาลในเลือดน้ำตาลสะสมมันเกี่ยวอะไรกับเม็ดเลือดแดงด้วย นะครับมันคืออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาต ดื่ม อาหารเช้าสักนิดหนึ่งนะครับ บริคลาสกับ ปันนะแล้วก็ โปรไบโอติกนะครับ ทำไมผมต้องทานบอดี้คลาสเพราะว่าผมต้องการรักษา มวลกล้ามเนื้อไว้เพราะเราอายุมากแล้วครับ หนุ่มสาวกล้ามเนื้อขึ้นง่าย แต่คนแก่กล้ามเนื้อขึ้นยาก งั้นก็ต้องเสริมตัวโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อโดยตรง ต้องทานมากหน่อย เรียบร้อยครับ <coughs> แป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็เติม เซราเชอรี่ไปอีกนิดหนึ่ง วันนี้เป็นหัวข้อน่าสนใจหัวข้อหนึ่งนะครับเรื่องของ น้ำตาลสะสม กับ <coughs> เม็ดเลือดแดง ที่มาที่ไปของมันก็คือว่าอยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนว่า น้ำตาลซึ่งเกิดขึ้นในพลาสมาหรือในน้ำเลือดของเราเนี่ยนะครับมาจากอาหาร ประเภทคาร์โบไฮเดรต แป้งน้ำตาล หรืออาจจะมาจากไขมันด้วยก็ได้ เพราะว่าไขมันกับน้ำตาลเนี่ยโมเลกุลของไขมันกับโมเลกุลของน้ำตาลมันเปลี่ยนแปลง กลับไปกลับมาได้นะครับโดย ธรรมชาติ ของเขาในร่างกายเรา ถ้าเผื่อร่างกายเหมาะสมต้องการใช้น้ำตาลเยอะ ร่างกายก็จะเปลี่ยนไขมันเป็นน้ำตาล นะครับ แต่ถ้าน้ำตาลเยอะร่างกายก็จะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะสลับไปสลับมาได้ อันนี้เป็นเรื่องไม่แปลกนะครับเป็นเรื่องปกติ ทีนี้เมื่อเราทานคาร์โบไฮเดรต ที่เป็นอาหารประเภทแป้งน้ำตาลไขมันเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวัน โดยเฉพาะยิ่งคนที่ทานเยอะคนที่ทานเยอะกว่าปกติ <coughs> แป้งน้ำตาลไขมันพวกนี้ก็ถูกย่อย แล้วก็จะเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลกลายเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งเราก็เอาน้ำตาลในกระแสเลือดไปใช้เป็นพลังงาน เผาผลาญ ที่กล้ามเนื้อเราเนี่ยแหละนะครับแล้วเอาไปเป็นพลังงานแล้วก็จึงได้มีกำลังวังชาเนี่ยยกไม้ยกมือได้พูดได้อะไรได้ ก็เพราะว่าน้ำตาลมันเข้าไปเผาผลาญ ในเซลล์กล้ามเนื้อเป็นพลังงานออกมาให้เราใช้ นะครับให้เรามีชีวิตอยู่ได้ นั่นก็แสดงว่าในพลาสมาก็จะต้องมีน้ำตาล โมเลกุลน้ำตาลผสมอยู่ละลายอยู่ในนั้นในพลาสมาอยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นส่วนสำรองเอาไว้สำหรับที่จะดึงเอาไปใช้เป็น พลังงานได้ทันทีในกรณีที่ว่าถ้าเราต้องการพลังงานนะครับ นั่นคือคนปกติทั่วๆไป แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานเนี่ย ไอ้พลาสมาในเลือดเนี่ยมันก็จะมีปริมาณสูงขึ้นกว่าปกติใช่ไหม สูงถึง126มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นเบาหวานอย่างเป็นทางการใช่ไหมฮะ อย่างนั้นเมื่อเราน้ำตาลในพลาสมาสูงขึ้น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 เนี่ย มันก็จะกลายเป็น โรคเบาหวานไป ในขณะเดียวกันอย่าลืมว่าในพลาสมานั้นก็มีเม็ดเลือดแดง ปนอยู่ด้วยในนั้นนะครับเม็ดเลือดแดงก็ผสมผสานกันอยู่ในพลาสมาในน้ำเลือด มีเม็ดเลือดแดงมีเกล็ดเลือดมี เซลล์ไขมันนะครับมี ต่างๆแล้วก็พร้อมทั้งน้ำตาลด้วยอยู่ในนั้น <coughs> โดยปกติแล้วเนี่ย ตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ย จะมีความสามารถในการดึงเอา โมเลกุลของน้ำตาลในพลาสมาในเลือดเนี่ยมาเกาะไว้บนเซลล์ของตัวเองได้ เป็นปกติ ซึ่งปกติแล้วไม่เกิน 6% ไม่เกิน 6% ของพื้นที่ <coughs> ของเซลล์เม็ดเลือดแดง ถ้าในกรณีที่ว่าร่างกายเราดึงเอา เม็ดเลือดแดงดึงเอาน้ำตาลในพลาสมาในเลือดเนี่ยขึ้นมาเกาะบนตัวเองได้ไม่เกิน 6% ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์เป็นภาวะปกติอยู่ก็คือยังไม่เป็นเบาหวาน นี่เป็นธรรมชาติเลย ทำไมถึงน้ำตาลถึงไม่เกาะอยู่บนเซลล์เม็ดเลือดแดงได้ ก็เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันไง มันอยู่ด้วยกันมันผสมอยู่ด้วยกันในน้ำเลือด นะครับเซลล์เม็ดเลือดแดงก็วิ่งอยู่ไปตามกระแสเลือดพร้อมๆกับพลาสมาพร้อมๆกับน้ำตาล อย่างนั้นมันผสมปนเปกันเข้าไป น้ำตาลก็สามารถขึ้นไปเกาะบนเซลล์เม็ดเลือดแดงได้อันนี้มันเรื่องปกตินะฮะอยู่แล้ว แต่ว่า <coughs> ถ้าในกรณีที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับ ตัวปริมาณน้ำตาลที่มันโดดขึ้นไปเกาะอยู่บนผิวของเซลล์เม็ดเลือดแดงแทนที่เป็น 6% มันก็จะกลายเป็น 6.5% กลายเป็น 7% 7.5 หรือ 8 หรือ 8.5 หรือ 9 หรือ 10 หรือขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณน้ำตาลของในพลาสมาในเลือดของเรา <coughs> มีปริมาณมากน้อยขนาดไหน อันนี้เขาจึงเอามาเป็นตัววัดถึง <coughs> ระดับของ โรคเบาหวานที่เป็น ปกติแล้วโรคเบาหวานเนี่ยเป็นเนี่ยเราจะดูค่าน้ำตาลอยู่2ค่าด้วยกัน ก็คือค่าน้ำตาลกลูโคสซึ่งอยู่ในพลาสมาอยู่แล้ว อันนี้เราเจาะเลือดมาปุ๊บเราก็ดูดปื๊ดออกมาเข้าห้องแลบแป๊บเดียวรู้เลย ว่ามีน้ำตาลอยู่ในพลาสมากี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน126มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นเบาหวานอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ในเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มันเกาะ ติดอยู่กับน้ำตาลที่มันขึ้นมาเกาะบนผิวเนี่ย <coughs> เราไม่สามารถรู้ได้ จะต้องเข้าอีกแลบหนึ่งนะครับอีกแลบหนึ่งซึ่งเป็นแลบที่ ตรวจน้ำตาลที่อยู่บนเม็ดเลือดแดงโดยเฉพาะซึ่งเราเรียกว่าค่าน้ำตาลสะสมนะครับ อันนี้มีค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะเราก็จะสามารถรู้ได้ว่า บนเซลล์เม็ดเลือดแดงขนาดนั้นเนี่ยมี น้ำตาลเกาะอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิน 6% ก็ถือว่าเป็นเบาหวานเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่าของน้ำตาลสะสม ที่อยู่บนเม็ดเลือดแดง กับค่าน้ำตาลกลูโคสที่น้ำตาลอยู่บนน้ำเลือดพลาสมา จึงเป็นอัตราที่มันเป็นไปด้วยกัน ถ้ากลูโคสสูง และน้ำตาลกลูโคสสูงน้ำตาลที่อยู่ในน้ำเลือดสูง มันจะดึงเอาค่าน้ำตาลสะสมในเม็ดเลือดแดงเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วย ถ้าเผื่อน้ำตาลกลูโคสสูงขึ้นไปอีกมันก็จะดึงเอาน้ำตาลสะสมที่เกาะอยู่ในเลือดแดงสูงขึ้นไปอีก นั่นก็แสดงว่า <coughs> ตัวน้ำตาลสะสมที่เกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดงถ้ามีค่าสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนั่นแสดงว่าน้ำตาลมันโดดขึ้นไปเกาะอยู่บนเซลล์เม็ดเลือดแดงมากขึ้น ทีนี้ปัญหาเกิดเลย เกิดตรงที่ว่าถ้าเผื่อมีน้ำตาลสะสม น้ำตาลขึ้นไปเกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยทำให้ ประสิทธิภาพของการทำงานของผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มันถ่ายทอดเอาออกซิเจน ถ่ายทอดเอาอาหารไปส่งตามเซลล์ มันก็ทำไม่ได้ ประสิทธิภาพส่วนนี้ของเม็ดเลือดแดงก็ ต่ำลงต่ำลงต่ำลง ดังนั้นสังเกตได้ว่าคุณที่เป็นเบาหวานนั้นนะครับที่มีค่าน้ำตาลสะสมสูงๆนะ ส่วนมากจะเกิน9เกิน10ขึ้นไปเนี่ย <coughs> มักจะอ่อนเพลีย ร่างกายขาดออกซิเจน มักจะอ่อนเพลีย โดยเฉพาะยิ่งในช่วงของหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยหัวทิ่มเลย แทบจะไม่มีกำลังวังชาที่ไปทำอะไรกับใครก็เลยนะครับเพราะว่ามันเพลียมันง่วงมัน อยากจะนอน <laughs> อยากจะอะไรต่างๆเพราะว่าไอ้ออกซิเจน บนเม็ดเลือดแดง กับอาหารที่ ดึงขึ้นมาที่รับมาจากตับเนี่ยนะครับต้องเอาไปส่งตามเซลล์เนี่ยมันทำงานไม่ได้ หรือมันทำงานเล็กน้อยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ นี่คือเรื่องของน้ำตาลสะสม ที่มันเกาะอยู่บนผิวเม็ดเลือดแดง <coughs> ทำให้คนที่เป็นเบาหวานนั้นจึงเรียกว่าเป็นเบาหวานเรื้อรัง นอกจากนั้น การที่น้ำตาลสะสมมีปริมาณสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงมีน้ำตาลไปเกาะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากมากเลยนะครับ มันเป็นสิ่งบ่งชี้ ด้วยว่า ร่างกายนั้นขาดความสามารถในการชดเชย สร้างเซลล์กล้ามเนื้อ ให้กับตัวเองด้วย กล้ามเนื้อก็จะเริ่ม มีปริมาณลดลงเหตุผลก็เพราะว่า เมื่อน้ำตาลสะสมอยู่บนเซลล์เม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย การสร้างเซลล์กล้ามเนื้อชดเชยให้กับตัวเอง มันไม่สามารถทำได้ นะครับ และ เมื่อมีน้ำตาลสะสมอยู่ในร่างกายมากขึ้นมากขึ้นอยู่ในเม็ดเลือดแดงมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณบอกว่าขณะนี้ร่างกาย ไม่สามารถเอาน้ำตาล นำเข้าสู่เซลล์เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงานได้อีกต่อไป นี่คือปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าเป็นเบาหวานแห้ง ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานแห้งมักจะมีค่าน้ำตาลสะสมสูงมากนะครับ ในขณะเดียวกันร่างกายไม่สามารถเอาน้ำตาลที่อยู่ในพลาสมาซึ่งมีปริมาณเยอะเนี่ย เข้าไปเผาผลาญเป็นพลังงานให้กับร่างกายเราได้ ดังนั้นระบบต่างๆในร่างกายก็เริ่มรวนเนี่ยก็เริ่มรวน ร่างกายจึงขาดพลังงานใช่ไหมเพราะว่าร่างกายใช้น้ำตาลเป็นพลังงานไม่ได้ เนื่องจากว่าค่าน้ำตาลสะสมสูงค่าน้ำตาลกลูโคสสูงด้วย ร่างกายจึงต้องหาแหล่งพลังงานใหม่ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยยังมีชีวิตคงอยู่ต่อไปได้ อันนี้เป็นระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกายที่จะ safety ให้ร่างกายเรานั้นมีความสามารถในการ ดำรงชีพต่อไปได้ ก็ต้องหาแหล่งพลังงานใหม่ แหล่งพลังงานที่หาง่ายสุด รองลงมาจากน้ำตาลในเลือด <coughs> ก็คือกล้ามเนื้อท่านเอง ร่างกายจะส่งสัญญาณไปถึงระบบ เพื่อให้เกิดการสร้างฮอร์โมนขึ้นมา ใช้ในการสลายกล้ามเนื้อของท่าน ออกมาเป็นน้ำตาล ที่จริง สลายกล้ามเนื้อของท่านออกมาเป็นไขมันก่อน นะครับแล้วจากไขมันก็สลายกลายเป็นน้ำตาล แล้วร่างกายก็จะนำเอาส่วนนี้ไปใช้เป็นน้ำตาลเพื่อเผาผลาญเป็นพลังงานให้กับร่างกายเราได้ นั่นแสดงว่าร่างกายของเราขาดแหล่งพลังงาน ดังนั้นจึงต้องหาแหล่งพลังงานใหม่นั่นคือกล้ามเนื้อ ย่อยออกมาเป็นไขมันแล้วก็ย่อยออกเป็นน้ำตาลใช้เป็นพลังงานได้ ถ้าเผื่อผู้ป่วยเบาหวานยังคงให้กระบวนการนี้ดำเนินการต่อไป กล้ามเนื้อท่านก็จะถูกดึงออกมาเป็นน้ำตาลมากขึ้นมากขึ้นทุกวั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 น ทั้งที่ท่านกินอาหาร กินเยอะด้วยกินข้าวเยอะกินขนมเยอะกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะ กินน้ำตาลเยอะด้วย แต่ร่างกายเอาน้ำตาลเหล่านั้นไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้ เพราะค่าน้ำตาลสะสมสูง น้ำตาลกลูโคสสูง นี่คือระบบของร่างกายที่มันล็อกเอาไว้นะครับ ท่านเปลี่ยนแปลงกระบวนการนี้ไม่ได้เพราะนี่คือธรรมชาติของร่างกาย วิธีการอย่างเดียวที่จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้คือทำยังไงถึงจะให้ ยุติการดึงเอาน้ำตาลเอากล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานเอามาเป็นน้ำตาลให้ได้ นั่นคือสิ่งต้องแก้ ทางแก้มีทางเดียวคือต้องลดค่าน้ำตาลสะสมลงเท่านั้น แล้วก็ลดค่าน้ำตาลกลูโคสลงตามไปด้วยในอัตราส่วนเดียวกัน เพื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ร่างกายจะเกิดความรู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว นะครับร่างกายจะมีน้ำตาลที่อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควร ค่าน้ำตาลสะสมพอเหมาะพอควร ร่างกายไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กล้ามเนื้อเป็น พลังงานอีกต่อไปได้ ไม่จำเป็นเพราะว่า น้ำตาลลงระดับสู่ที่สมควรแล้วนะครับร่างกายก็จะกลับไปใช้น้ำตาลในเลือดเป็นพลังงานต่อไป การดึงเอากล้ามเนื้อออกมาเป็น พลังงานเป็นน้ำตาลก็จะยุติลงนะฮะนั่นคือสิ่งที่ต้องแก้ไข ดังนั้นธรรมชาติให้ข้อมูลนี้มาให้กระบวนการนี้มาเพื่อให้มนุษย์เรียนรู้ว่า ในขณะที่เราเป็นเบาหวานไปแล้วเนี่ย การที่ควบคุมน้ำตาลสะสมเป็นเรื่องสำคัญ แต่น่าเสียดายว่า มีคนไข้น้ำตาลคนไข้เบาหวานไม่น้อยนะ ที่ผ่านมาทางศูนย์ซีเกรนมาปรึกษากับเราเนี่ยไม่รู้จักเบาหวานไม่รู้จักค่าน้ำตาลสะสมคืออะไร เพราะคุณหมอไม่ได้ตรวจ ตรวจอย่างเดียวคือน้ำตาลกลูโคส อันนี้จึงเป็นความบกพร่องของระบบการรักษาอย่างยิ่งนะครับในการที่บอกให้รู้ว่าผู้รักษา ไม่เอาใจใส่กับผู้ป่วยอย่างเพียงพอนะครับ นี่คือสิ่งที่ บอกให้ท่านผู้ชมทราบไว้ ว่าถ้าเกิดท่านไปพบผู้เชี่ยวชาญตามไหนก็แล้วแต่เถอะตามโรงพยาบาลในสถาน พยาบาลไหนก็แล้วแต่เถอะที่เป็นเบาหวานอยู่ แล้วก็รู้อยู่ค่าเดียวคือค่าน้ำตาลกลูโคสแต่ค่าน้ำตาลสะสมไม่รู้เท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ไม่รู้ไม่เคยตรวจ แสดงว่าสถานพยาบาลที่นั้นบกพร่องนะครับทำงานไม่ดีบกพร่องก็จะต้อง แก้ไขกัน หรือไม่เราก็ต้องย้ายที่ตรวจที่รักษาของเราไปที่ใหม่เพื่อให้เขา บอกให้เรารู้ว่าค่าน้ำตาลสะสมคืออะไรด้วยนะนี่คือสิ่งที่จะต้องรู้คู่กัน นี่แหละครับ <coughs> จึงเป็น ปัญหาของวงการสาธารณสุขปัจจุบันนะครับ แต่เอาเถอะแล้วแต่ใครจะทำงานรับผิดชอบมากน้อยขนาดไหนผมก็ไม่ทราบได้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้ตรงนี้แล้วเป็นความรู้แล้ว ต่อไปถ้าท่านเป็นเบาหวานหรือเป็นอยู่แล้วนะครับทุกครั้งที่ พบผู้เชี่ยวชาญตรวจเลือดตรวจสุขภาพอย่าลืมทวงค่าน้ำตาลสะสมด้วย <laughs> อย่าลืมถ่วงค่าน้ำตาลสะสมด้วยทุกครั้งทุกๆ3เดือนหรือ4เดือนที่พบ ผู้เชี่ยวชาญครั้งหนึ่งนะครับ แล้วให้ดูด้วยว่า สูงเท่าไหร่ แล้วถ้าเผื่อจะให้ผมเป็นที่ปรึกษาคู่กันไปด้วยกับผู้เชี่ยวชาญก็ยินดี ก็ท่านก็ส่งผลเลือดนั้นเหล่านั้นต่างๆนั้นมาที่เราที่ศูนย์ซีเกรน ผมก็จะได้วิเคราะห์ให้ว่า สถานการณ์ของเบาหวานท่านนั้นอยู่ในระดับไหน นะนี่คือสิ่งที่ ต้องดูแลต้องเข้มงวดต้องรู้จักกลไกการรักษาอย่างถูกต้องนะครับ และว่าการใช้ยา ในการลดค่าน้ำตาลหรือน้ำตาลสะสมเป็นสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยเลย ไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าถึงแม้ว่ายาจะสามารถที่จะลดค่าน้ำตาลและค่าน้ำตาลสะสมลงมาได้ก็จริง <coughs> แต่กระบวนการ <coughs> ในการสลายกล้ามเนื้อเป็นพลังงานยังคงดำเนินการอยู่ นะครับ ยังคงดำเนินการต่อไปอยู่ นี่คือสิ่งที่ต้องบอกกัน ดังนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือว่าต้องพยายามลดค่าน้ำตาลและน้ำตาลสะสมอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยการควบคุมอาหารให้ถูกต้องอันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะศูนย์ซีเกรนเรามีกระบวนการมีข้อปฏิบัติ ให้สำหรับในการลดน้ำตาลและน้ำตาลสะสมลงมา ด้วยวิธีการควบคุมอาหารโดยที่เรา ไม่มีความทุกข์ทรมานใจ เรื่องของการกิน นั่นหมายความว่าท่านก็ยังคงกินอาหารอิ่มอยู่ปกติทั้ง3มื้อ นะครับทั้ง3มื้อยังอิ่มปกติอยู่ แต่น้ำตาลลดได้ ด้วยกลไกของอาหารที่เราเรียกว่าเป็นโปรตีนบำบัดหรือ protein therapy นะฮะ นี่คือเทคนิคของศูนย์ซีเกรนเป็นองค์ความรู้ที่ยอดเยี่ยมมาก ที่เราค้นพบมาแล้วก็เผยแพร่ไป แล้วก็ส่งผลให้ได้รับความนิยมสนใจจากท่านผู้ชมหลายหลายท่าน เป็นร้อยเป็นพันท่านที่พ้น จากภัยเบาหวานได้ด้วยการควบคุมอาหาร จากศูนย์ซีเกรนอย่างถูกต้องอันนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าใครที่ ยังไม่เคยฟังเรื่องราวนี้มาก่อน ยังไม่เคยรู้จักผมมาก่อนก็ลองศึกษาดูกันไปเรื่อยๆว่าผมคือใคร มีความชำนาญด้านไหนนะครับจาก YouTube จาก Facebook ที่ของ myzegrain นะเปิดเข้าไปดูในทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง Instagram ของชื่อว่า myzegrain นะครับ ท่านก็จะรู้ว่า <coughs> กระบวนการที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ส่งผลดีกับผู้ป่วยเบาหวานอย่างมหาศาลเลย เรียกว่าให้ชีวิตใหม่ กับผู้ที่เป็นผู้เบาหวานเรื้อรัง เพราะคนที่เป็นเบาหวานเรื้อรังมาแล้วโดยการผ่านการกินยามาแล้วเนี่ย ร่างกายถูกทุบทำลายเยอะแยะมากมายนะครับ จากด้วยโรคเองด้วยส่วนหนึ่งจากผลข้างเคียงจากยาอีกส่วนหนึ่ง ผมต้องใช้คำพูดว่าร่างกายถูกทุบทำลายมาเยอะ ร่างกายหาส่วนดีแทบไม่ได้เลยนะ มีแต่ความเสื่อมโทรมลงเสื่อมโทรมลงเสื่อมโทรมลง จะเร็วจะช้านั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้าย ผู้ป่วยก็ได้รับเพิ่มโรคประจำตัวใหม่ๆขึ้นมา กับร่างกายนะครับเช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดแข็งตัว อุดตันได้ง่ายโรคไตเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่ชัดเจน ที่มาจากผลข้างเคียงจากการรักษาเบาหวานด้วยการใช้ยานะครับอย่างเยอะแยะมากมาย ต่อเนื่องเป็นเวลานาน แต่ถ้าเผื่อหันมาทางโภชนาการบำบัดมาทางธรรมชาติบำบัด แล้วก็ละทิ้งพวกสารเคมีพวกยาทั้งหลาย เราก็จะพบว่า เบาหวานของท่านนั้นก็จะสามารถควบคุมได้เช่นเดียวกัน แต่ควบคุมอย่างถูกต้องตามธรรมชาติมากกว่า เพราะว่าน้ำตาลก็ลดด้วยน้ำตาลสะสมก็ลดด้วย ปริมาณที่สูญเสียกล้ามเนื้อของคุณไปก็จะค่อยๆเบาลงเบาลงเบาลง จนกระทั่งกล้ามเนื้อกลับมา firm ขึ้นมาอย่างเก่าได้อีกครั้งหนึ่ง คอลลาเจนเพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เป็นการฟื้นฟูหลอดเลือดใช่ไหม ที่ถูกทำลายไปด้วยโรค การฟื้นฟูไต ที่ถูกทำลายไปด้วยฤทธิ์ของยา การฟื้นฟูความดันการฟื้นฟูปัญหาต่างๆก็จะรับการแก้ไขไป พร้อมๆกัน ในโอกาสเดียวกันของการบำบัด ด้วยการใช้วิธีการทางด้านธรรมชาติบำบัดนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่ ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับของการ รักษาเบาหวานในผู้ที่เป็นเบาหวานเรื้อรัง ทีนี้ทำคำถามต่อไปก็มีว่าแล้วไอ้เมื่อเราคุมอาหารก็ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย น้ำตาลสะสมลดลงลดลงเนี่ยมันหมายความว่ายังไงที่มันเกี่ยวข้องกับการที่น้ำตาลไปเกาะบนเม็ดเลือดแดง เกี่ยวข้อง โดยตรงเลยครับ เพราะว่าพอน้ำตาลสะสมแล้วสูงใช่ไหม แล้วเราก็คุมอาหารอย่างถูกต้องเนี่ย ปริมาณน้ำตาลพลาสมาในเลือดก็จะต่ำลง เพราะว่าเราไม่เอาน้ำตาลเยอะใส่เข้าไปอีกร่างกายอีกเพราะเราคุมอาหาร เรากินแป้งน้อยลงเรากินน้ำตาลน้อยลงกินขนมน้อยลง กินน้ำหวานน้อยลงหรือแทบจะไม่กินเลย แต่ว่าเราอัด อาหารประเภทโปรตีนเข้าไป นะครับกรดอะมิโนทั้งโปรตีนเข้าไปให้มากหน่อยในสัดส่วนที่ผมจะเป็นคนคำนวณให้นะครับ เพราะว่าเราเป็นนักโภชนาการ เมื่อเราคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปริมาณน้ำตาลที่เข้าสู่กระแสเลือดก็จะลดลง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  เวลาผ่านไป1เดือน2เดือน3เดือน เม็ดเลือดแดงโดยธรรมชาติแล้วเขาจะมีอายุอยู่ประมาณ3เดือน เขาก็จะหมดอายุไป ดังนั้นเม็ดเลือดแดงที่มีน้ำตาลสะสมเกาะกลุ่มอยู่เยอะ ก็จะตายไปพร้อมกับน้ำตาลด้วย ร่างกายก็จะขับทิ้งออกไปนอกร่างกาย นะครับเม็ดเลือดแดงที่มีน้ำตาลสะสมอยู่เยอะก็จะถูกขับทิ้งไปตาม อายุขัยของเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุลงไป ร่างกายเราโดยไขกระดูกก็จะสร้างเม็ดเลือดแดงชุดใหม่ <coughs> ออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆเป็นเม็ดเลือดแดงที่สดชื่น ที่แข็งแรงนะครับ ขึ้นมาเติมเต็มส่วนของเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุขัยไปเป็นวงจรธรรมชาติของร่างกาย อย่างนั้นถ้าเผื่อเราคุมอาหารมาดี ไอ้ตัวของเม็ดเลือดแดงรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีน้ำตาลขึ้นไปเกาะอยู่บนผิวของเขาน้อยลง เพราะเนื่องจากว่าเราคุมอาหารไง พอเราคุมอาหารดีปุ๊บไอ้น้ำตาลก็จะมีปริมาณน้อยในพลาสมา นะครับน้อยลงน้อยลงก็จะมีโอกาสไปเกาะอยู่บนผิวของเม็ดเลือดแดงน้อยลงตามไปส่วนไปด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไม เวลาที่เราคุมอาหารแล้วเนี่ยผ่านไปสัก2 หรือ 3 เดือนเนี่ย ปริมาณของน้ำตาลสะสมจะค่อยๆลดลง นะครับลดลง เหมือนการที่เราจะคุมอาหาร ที่ดีเนี่ยค่าน้ำตาลกลูโคสในพลาสมา จะลดลงให้เราเห็นก่อนนะฮะ ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่คุณเคยที่คุณคุมอาหารถูกต้องอะ ค่าน้ำตาลกลูโคสก็จะลดละ แต่น้ำตาลสะสมยังไม่ลด เพราะเห็นว่าไอ้เม็ดแดงชุดที่มันมีน้ำตาลเข้าไปเกาะอยู่บนเนี่ย มันผิวของเขาอะเขายังไม่หมดอายุขัยนะครับเขายัง มีชีวิตอยู่ต่อไปดังนั้นการเจาะน้ำตาลสะสมช่วงนั้นก็จะ ยังสูงเหมือนเดิมแต่น้ำตาลกลูโคสก็จะเริ่มลดลงไป ดังนั้นน้ำตาลกลูโคสก็จะลดก่อน พอ2 เดือน ผ่านไป3 เดือนผ่านไปน้ำตาลสะสมก็จะลดตามลงมาด้วย นะครับแล้วน้ำตาลกลูโคสก็ลดลงไปอีกน้ำตาลสะสมก็จะลดลงไปอีก ตามปริมาณของเม็ดแดงชุดใหม่ที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเฉยๆอยู่ตลอดเวลา เม็ดแดงมีการตายไปเกิดขึ้นใหม่ตายไปเกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาในร่างกายของคนเรา ใช้เวลา3 เดือนนะครับ ดังนั้นนี่คือกระบวนการในการควบคุมน้ำตาลสะสมอย่างมีประสิทธิภาพดีที่สุดแหละ โดยให้ความปลอดภัยกับร่างกายสูงสุด ไม่มีผลข้างเคียงเลยไม่มีอันตรายต่อสุขภาพเลยด้วยการควบคุมอาหารอย่างถูกต้อง งั้นการคุมอาหารอย่างถูกต้องมันต้องอาศัยความรู้นะต้องอาศัยประสบการณ์ต้องอาศัยความรู้ต้องอาศัยการคำนวณ สัดส่วนของโภชนาการที่เราสร้างอาหารขึ้นมา ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของศูนย์ซีเกรนทำอยู่แล้วนะครับผมมีโรงงานผลิต อาหารทดแทนที่สร้างสมดุลทางโภชนาการอย่างดีมาก มีโรงงานผลิตสำหรับเป็นกรดอะมิโน ขึ้นมาเพื่อเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นโปรตีนบำบัดใช้คู่กันกับอาหารทดแทนนะฮะ แล้วมีข้อปฏิบัติอื่นๆด้วยที่ท่านผู้ป่วยต้องเอาไปปฏิบัติ เช่นท่านต้องคุมใจตัวเองด้วย ไม่เข้าไปพลาดพลั้งเรื่องของการกินเยอะกินอร่อยกิน อะไรมากมายแบบก่อน กินแบบที่กินแล้วก่อโรคแบบที่เคยทำเนี่ยต้องยุติลงนะ พฤติกรรมของท่านที่ต้องกินและก่อโรคเนี่ยต้องยุติลง จะต้องหยุด แต่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่กลายเป็นกิน ให้ ขับโรคออกจากร่างกายด้วยการใช้อาหารที่เป็นชุดของศูนย์ซิเกรน ซึ่งปัจจุบันเป็นชุดฟื้นฟูเบ็ดเสร็จนะ เรียกว่าชุดฟื้นฟูเบ็ดเสร็จมีทั้งหมด6ชุด6แบบให้เลือกนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นเบาหวานอยู่ เป็นเบาหวานแห้งอยู่ที่แขนขาลีบน้ำตาลสูง กินยามา20 ปีแล้วยังไม่เป็นไรยังไม่ใช่ไม่เป็นไรยังคงต้องกินยาต่อไปโรคไม่หายสักทีเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ากินยายังไงถึงโรคไม่หายสักทีเนี่ยควรจะต้อง พิจารณาเปลี่ยนแปลงวิธีการแก้ไขแล้วนะครับ ดังนั้นศูนย์ซิเกรนก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้กับท่าน สนใจก็ติดต่อมานะครับ วันนี้ก็สวัสดีกับคุณชวลิตนะครับคุณวิภา คุณโซเพียที่เปิดชมนะครับยินดีแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากพร้อมทั้งขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมอยู่ แต่ไม่ทักทายมา ก็หวังว่าวันนี้ข้อมูลเรื่องของน้ำตาลสะสมคงจะเคลียร์นะ คงจะเป็นที่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นยังไง แล้วก็แก้ไขด้วยวิธีการแบบไหนถึงจะดีที่สุดนะฮะก็พูดไปแล้ว เปิดดูหลายๆครั้งชมซ้ำๆเรื่องที่เป็นเรื่องประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคลิปที่น่าจะต้องเปิดดูซ้ำๆหลายๆครั้งนะครับในคนที่สนใจนะ อย่าเปิดแล้วก็ผ่านเลยแบบดูโฆษณาหรือดู อะไรที่มันหวือหวาต่างๆเนี่ยดูแล้วผ่านดูแล้วผ่านเนี่ย แต่ถ้าเป็นเรื่องของวิชาการเป็นเรื่องที่จะต้องใส่ใจเป็นเรื่องที่จะต้องเป็นประโยชน์ต่อเราจริงๆควรจะต้อง เปิดชมซ้ำๆหลายๆครั้งท่านก็จะได้ซึมซับเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย จะได้ลงสู่ จิตสำนึกส่วนของความทรงจำให้ดีท่านก็จะได้มีเป็นความรู้ติดตัวไว้ต่อๆไปนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงจะ พอพูดเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกๆท่านมีความสุข แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับวันนี้สวัสดีครับ